สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็ปลุกน้องมาเล่นเวลาเดิมฮะ แต่ดูเหมือนครับวันนี้เนี่ยน้องจะยังตื่นไม่เต็มที่นะฮะ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยเห็นแต่หาง อยู่นู่นครับอยู่ด้านบนนู่น <laughs> นี่ฮะ นอนหงายท้องหงายไส้กันเลยนะฮะ อันนี้คือแบบว่าเหมือนกับเขายังหงุดหงิดอยู่นะยังหงุดหงิดอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฮะ ซนกันมากเลยนะครับปั่นจนกรงล้อนะหลุดออกมาเลย นะครับซึ่งแบบ เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะจริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะเพราะน้องเนี่ยชอบไปเล่นตรงจุดศูนย์กลางของวงล้อครับก็คือตรงจุดที่มันมีน็อตล็อกอยู่นั่นเองนะฮะ น้องก็ไปปีนครับแล้วก็หมุนตัวไปมาครับน็อตมันก็เลยหลุดออกมาครับแล้วก็พังลงมาในที่สุดนะฮะด้วยความซนของเขานี่แหละครับแหมช่างเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆครับประมาณเมื่อคืนรู้สึกจะประมาณเวลา ตีสอง นะเมื่อคืนนี้ ที่ทำกรงล้อหลุดนะ แล้วก็ยังมีมาเห่าเรียกเลยด้วยนะ เห่าเรียก เสียงเหมือนหมาตัวเล็กๆครับเห่าเห่าเห่านะ เห่าเรียกให้เราไปดูนะครับว่าเนี่ยผลงานของหนูนะป๊าป๊า ทำพังแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าระทึกกันไปนะครับตอนเช้าก็มานั่งซ่อมกัน ตื่นเช้ามาเจ้าพวกนี้ก็เข้าไปอยู่ในกะลาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ดูสิครับ ห้อยหัวตีลังกาอยู่แบบนี้ยังไม่เปิดมาให้เล่นนะครับถ้าเกิดเปิดออกมาเนี่ยถ่ายคลิปไม่ได้นะฮะ เขาจะออกมาจากด้านบนแล้วก็ลงมาเล่นกันตรงนี้นะฮะนี่ผมอยากให้ทุกคนเห็นเขาใกล้ๆหน่อยนะก็เลยต้องใช้ในตู้กระจกแบบนี้นะครับให้เขาเห็นกันตรงนี้ครับไม่งั้นเนี่ยคือโฟกัสไม่ได้ครับอันนี้คือตื่นมากินนมแล้วนะจะยังไม่ยอมเล่นสักเท่าไหร่นะครับว่าตอนนี้ยังกินไม่เลิกเลย อันนี้คือจะเป็นทาโร่ของเขาเองนะ ทาโร่นี่คือสั่งมาสำหรับชูก้าโดยเฉพาะนะฮะ ไม่ใช่ทาโร่ที่คนกินนะอันนั้นคือจะปรุงรสไว้นะครับ อันนี้จะเป็นชูก้าก็คือจะเป็นสูตรของชูการ์ไกรเดอร์นะฮะสามารถสั่งซื้อได้ตาม แอปสีส้มต่างๆนะฮะทุกคนก็น่าจะเคยใช้บริการกันอยู่นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ครับราคาก็ไม่ได้แพงฮะ เป็นขนมของเล่นให้น้องครับแล้วก็เวลา ที่เราฝึกน้องๆก็ <laughs> โอ้ดูสิครับ ยืดมาซะขนาดนี้ ท้องเหลืองอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องจับอาบน้ำแล้วนะฮะ ท้องเหลืองแบบนี้อันนี้คือเมื่อกลางวันครับเราไปข้างนอกด้วยกันมานะครับแล้วก็เขาก็นอนทับฉี่ตัวเองนะท้องก็เลยเหลืองแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องจับอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนหูตั้งๆแบบนี้เหมือนเขาจะตื่นแล้วแหละ เริ่มตื่นแล้วครับหูตั้งแล้ว ถ้าหูลู่ๆอยู่นะแสดงว่ายังง่วงนอนอยู่ แต่ตอนนี้นี่คือเหมือนกำลังปรับสภาพแล้ว เริ่มชินแล้วฮะเริ่มชินแล้วเริ่มเล่นแล้วยังอยากออกมาข้างนอกนะครับแต่ยังไม่ให้ออกมานะ เดี๋ยวให้อยู่กันนั้นไปก่อนนะครับ ปรับอารมณ์นะ โอ้โห ห้อยหัวตีลังกา เนี่ย <laughs> ดูสิครับ โอ้โห โชว์กระเป๋าหน้าท้องเลย อืด บิดซะ เอา ลงได้ไหม ลงได้หรือเปล่า ลงได้หรือเปล่า หาจุดลงมันก็ลงได้นะ มันไม่ได้สูงนะหนูเอ้ย ลงมาเถอะ <laughs> อ่ะ ยังไงช่วยน้องไหม ช่วยน้องไหม ตัวข้างบนนี่เป็นตัวเมียนะฮะท่านผู้ชม ข้างบนนี่เป็นตัวเมีย ข้างล่างนี้เป็นตัวผู้ครับ ตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับ เพราะว่า อวัยวะเพศเขาเนี่ยเริ่ม ที่จะแลบออกมาแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะ โอ้ดูไข่เนี่ย ไข่เบิ่มเลย <laughs> ยืนโชว์ไข่ซะงั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยอวัยวะเพศเขานะครับ จะเป็นเส้นแดงๆนะฮะ เหมือนกับเส้นด้าย อันนั้นทุกคนอย่าไปทำอะไรเขานะ ให้เขาหดกลับของเขาเองนะครับ อย่าไปแบบเฮ้ยเป็นหนอนหรือเปล่าหรือเป็นเส้นอะไร อย่าไปดึงเขาออกไม่ได้นะฮะ อันตรายนะครับ เดี๋ยวเขาจะสืบพันธุ์ไม่ได้ ตอนนี้เขาเริ่มเป็นหนุ่มครับ พอเขาเริ่มเป็นหนุ่มเนี่ยมันจะแลบออกมาข้างนอกฮะ ส่วนตัวเมียนะคือกระเป๋าหน้าท้องเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองจับเข้ามาให้ดูกันใกล้ๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับ แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณไข่ของเขานะครับ แล้วส่วนตรงนี้ครับเป็นอวัยวะเพศของเขานะฮะ เห็นไหมฮะ ที่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ไข่นะครับ นี่ตรงนี้เป็นไข่เป็นต่อมไขมันของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสีแดงๆนี่คือเป็นอวัยวะเพศนะฮะ ห้ามไปดึงนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ ห้ามไปดึงนะฮะ ตรงนั้นนะฮะ เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญกับเขามากๆครับ คือบ่งบอกถึงความเป็นชายนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเวลาเขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย มันจะยืดยาวออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะหดกลับของเขาเองนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ